สวัสดีค่ะ <laughs> มาเจอกันในช่องนี้นะคะ สำหรับสำหรับแนะนำตัวนะคะสำหรับผู้ที่วันนี้ถูกคลิปเนี่ยดึงดูดมาดูนะคะ ชื่อประสุค่ะ ช่องนี้ชื่อช่อง Su Spiritualize ค่ะนะคะ ก็ก็ก็เหมือนเหมือนเก่าค่ะ ในคนที่ได้พบเจอกันบ่อยๆ ก็อาจจะจำได้จำได้เนาะ <laughs> เพราะประสุก็นี่ประสุก็จะมีเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ วันนี้ประสุจะมาคุยเรื่องอะไร ประสุก็จะมาคุยถึงอดีตค่ะ ถ้าพูดถึงอดีตเนี่ยทุกคนก็รู้จักเนาะทุกคนต้องมีอดีตนะคะ เมื่อครู่เนี่ยเมื่อลมหายใจที่แล้วเนี่ยก็หนึ่งเป็นอดีตแล้วนะคะเพราะว่าผ่านมาแล้ว แล้วก็ที่ประสุกำลังพูดอยู่นี่ก็คือปัจจุบันใช่ไหมคะ อ่าแล้วเราก็มีอนาคตนะเขาก็บอกว่าอดีตเนี่ยมันทำให้มีเกิดอะไรเป็นเป็นสิ่งที่ทำแล้วเนาะแล้วก็มีผลตามมาแค่เกิดเป็นปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่เกิดปัจจุบันนี้นะคะ สมมติวันนี้ประสุพูดไม่ดีเนี่ยอนาคตของประสุนะคือข้างหน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดนะกำหนดอนาคตว่าจะเกิดเป็นยังไงทำดีก็ได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะแต่นี้เราก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าแหมจริงๆแล้วอดีตน่ะก็ไม่ค่อยอยากจะจำเลยนะ <laughs> ก็ก็จริงๆอะนะคะอดีตก็มีทั้งที่ดีถูกใจเราแล้วก็มีที่ไม่ถูกใจเราอะนะคะอันไหนที่ถูกใจเราเราก็อยากจำอยากจำเนี่ยโอ้ซาบซึ้งแบบว่าโอ้ยอยากอยากเป็นเหมือนอดีตอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าในบางอย่างที่อดีตแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยประทับใจอะไม่ไม่ไม่ชอบแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ เราก็อยากจะลืมไปแต่มันเคยมีเพลงอะนะคะอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำเนี่ย <laughs> บอกอายุประสุเลยนะคะอ่าอันนี้ก็เมื่อสมัยสักประมาณหกสิบปีที่แล้วอะเนาะ <laughs> นะคะเขาก็เคยดังเมื่อประมาณสักห้าสิบปีก่อนนะคะเป็นอันนี้อันนี้เป็นเป็นวงที่มีผู้หญิงนะเป็นซิงเกิลนะคะ เป็นเป็นร้องคู่นะคะ เอ่อ ตอนนี้ แล้วถ้าอดีตก็มีสองอย่างใช่ไหมเมื่อกี้ที่ประสุบอกแล้วว่าอยากเอ่ออยากจำกับอยากลืมใช่ไหมอยากจำมันก็ดีนะคะเพราะว่ามันดีอยู่แล้วนะแต่ถ้าอยากลืมอ่ะมันก็มีลืมได้กับลืมไม่ได้ขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ อันไหนลืมได้ก็โอเคก็ลืมไปพอมาถามอีกก็เอ้าเลยฉันเคยเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอคือเราลืมไปแล้วลืมอดีตไปแล้วแต่อันไหนที่เราอยากลืมแต่เราไม่ลืมอ่ะเราพยายามพยายามลืมแต่อย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราพยายามลืมแล้วเรานึกถึงอันนั้นก็คือมันช่วยให้เราจำได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่นี้ป้าสุก็มันก็มีคำพูดอะนะว่า เราเปลี่ยนหรอกไม่ได้หรอกอดีตนะคะเกิดขึ้นแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้ป้าสุจะบอกว่าเปลี่ยนได้นะคะเราเปลี่ยนอดีตได้แต่มันต้องมีหลายปัจจัยนะคะในการที่จะเปลี่ยนนะคะอ่าบางอย่างเนี่ยเกิดได้จากตัวเราเองแหละแต่บางอย่างก็จะมีผู้ช่วยหรือมีบุคคลอื่นหรือสถานการณ์อื่นมาช่วยด้วยแล้วก็เราก็จะสามารถลืมอดีตตรงนั้นไปได้นะ อ่าหรือว่าเปลี่ยนอดีตตรงนั้นไปให้กลายเป็นอดีตที่ดีแล้วก็น่าจดจำในโอกาสต่อไปนะคะอันนี้มันอันนี้มีเรื่องเล่าจริงๆแล้วมีเรื่องเล่าอยู่หลายเรื่องนะคะแต่ว่าป้าสุจะยกตัวอย่างออกมาเรื่องเล่าหนึ่งนะคะเป็นของต่างประเทศนะคะ เอ่อ ก็จะมี เรื่องนี้เป็นเรื่องของการที่ มี มีผลดีผลเสียต่อคนที่จำอดีตได้กับจำอดีตไม่ได้ อดีตนั้นน่ะเป็นอดีตที่ ที่ไม่ดีนะคะ มีเด็กอยู่สองคนน่ะนะคะ เด็กชายทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องกันน่ะ คนที่เป็นพี่เนี่ย อืม มีวันหนึ่งเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ในช่วงที่ฝนตกหนักเนี่ย อุบัติเหตุเนี่ยก็คือทำให้พ่อของเด็กสอง สองคนเนี่ยเสียชีวิตนะคะ เอ่อ ในความทรงจำเนี่ยพี่ชายเนี่ยจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้พ่อเนี่ยต้องอยู่ในภาวะนั้นนะ เพื่อที่จะมาช่วยลูกๆเนี่ย ก็ ก็ฝ่าสายฝนออกมานะคะ แล้วก็ถูกรถเนี่ยชนแล้วก็เสียชีวิตไปนะคะ พี่ก็จำฝังใจว่าเป็นเพราะตัวเองนะ เป็นเพราะตัวเองกับน้องอะนะคะ ทำให้ ทำให้พ่อต้องเสียชีวิต ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า แล้วน้องก็กำพร้า แล้วเขาก็ถูกแยกออกไปเลี้ยงคนละแห่งนะคะ พอไปอยู่ในศูนย์เด็กกำพร้าแล้วเนี่ย ก็จะมี อ่า ผู้ปกครองใหม่เนาะมาขอรับนะคะ ว่า เออ ขอรับเลี้ยงเด็กคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่แล้วก็ ส่วนคนน้องเนี่ยเขายังเด็กกว่านะ คนน้องจำอะไรไม่ได้ ไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องด้วยนะ เอ่อ ชีวิตเขาทั้งสองคนเนี่ยถึงจะไปอยู่ใน เอ่อ ที่อยู่ใหม่ที่ดีน่ะ พ่อแม่ใหม่เนี่ยก็ ก็ ก็รักทั้งคู่อะนะคะ คือเขาแยกกันไปนะคะ อยู่ไปต่างไปเลยคนละเมืองเลยอะนะคะ แต่ว่าทำไม แต่ว่าพี่ชายเนี่ยในความที่จำได้เนี่ยก็รู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาในใจอะนะคะ เขาก็มี อ่า พลังลบไปอยู่ในร่างกายนะ ในตัว พอมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะมักจะโทษตัวเองนะคะ ก็คือเหมือนกับ นั่นตัวเองไปเลยอะ คอยกดตัวเองไปเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาเหตุของความโชคร้ายเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรที่ไม่ดีเนี่ย เขามักจะรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนผสมนะ มีส่วนที่ทำให้เกิดเรื่องนั้นขึ้นอะไรเงี้ย เป็นเพราะว่าเขาไม่ดีนะ ดวงเขาไม่ดีแล้วก็ทำให้คนอื่นที่อยู่ใกล้ชิดเขาเนี่ยไม่ดีไปด้วย เพราะงั้นน่ะชีวิตก็ค่อยๆตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับ เอ่อ เหมือนกับเป็น เป็นโรคจิตนะคะ เป็นโรคทางจิตน่ะ ก็คือแบบควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยลง ส่วนน้องชายนะคะ น้องชายเขาก็ยังเด็กกว่าใช่ไหม เขาก็ไม่รู้เรื่องนี้หรอก เขาก็ไปอยู่อีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งก็เลี้ยงดูที่คล้ายๆกันน่ะนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ เรียนดี เรียนเก่ง คือทุกอย่างดีหมดเลย แล้วก็ชีวิตก็พอโตขึ้นก็ประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมาเนี่ย ก็ เอ่อ ทางพ่อเขาเนี่ยที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ เขาก็มีสมบัติอยู่นะคะ เขามีที่ดินมีอะไรเงี้ยอยู่ ก็ ก็มีการ เอ่อ เหมือนกับว่าเปิดเผยขึ้นมานะคะว่า มีการแบ่ง แบ่งมรดกเนี่ย เคยแบ่งเอาไว้นะ อืม ศาลสั่ง เออ ศาลสั่งไม่ใช่ เขาไม่ได้แบ่งเอาไว้นะคะ คือไม่มีการแบ่ง เพราะพ่อเขานี่เป็นอุบัติเหตุแล้วก็กระทันหันที่เสียชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใช่ไหมคะ ก็ศาลก็สั่งว่าให้แบ่งสมบัติน่ะออกไปสองส่วนนะ อ่า ตีทุ เอ่อ ถัวๆแล้วกันนะคะ ว่าสมมุติว่าเป็นสิบส่วนเนี่ย น้องชายเนี่ยจะได้สักสามส่วนนะคะ พี่ชายจะได้เจ็ดส่วนนะคะ น้องชายก็เกิดอาการที่แบบว่าทำไม <chuckles> ทำไมในเมื่อเขาปกติอะทำไมเขาให้เขาถึงแค่สามส่วนนะคะ ส่วนพี่ชายที่เป็นแบบนั้นเนี่ยทำไมให้เจ็ดส่วนในเมื่อเขาก็เหมือนกับจะดูแลไม่ได้อะนะคะ ดูแลสมบัติไม่ได้อะไรเงี้ย น้องชายก็คิดเลยนะคะว่าอ่ะเดี๋ยวจะต้องเอาดูแลเอาพี่ชายมาดูแลแล้วเพื่อจะได้ส่วนเจ็ดส่วนของพี่ชายมาด้วยอะไรเงี้ยนะคะ อ่า แต่ในขณะนั้นเนี่ยเมื่อเขามีการเอาพี่ชายไปดูแลเนี่ยเขาก็ได้เห็น อะไรหลายๆอย่างอะของพี่ชายนะคะว่า พี่ชายเนี่ยในความทรงจำเนี่ยเขาในความที่เขาจำได้เนี่ยเขาก็จำได้ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะนะคะ อืมมีอยู่ครั้งที่น้องชายเนี่ยแบบเหน็ดเหนื่อยกับการดูแลเขามากเลยแล้วก็แบบ เหมือนกับหมดเรี่ยวหมดแรงอะนะคะพี่ชายก็ก็ ก็มาปลอบอะนะคะมามาร้องเพลงให้ฟังมาร้องเพลงแบบกล่อมนอนซึ่งทำให้น้องชายเนี่ยนึกได้ว่าเออเพลงนี้เนี่ยนะแม่เนี่ย แม่เนี่ยเคยเคยร้องให้ฟังนะแล้วพี่ชายเนี่ยเขาโตกว่าเขาก็จำได้เนาะเขาก็เขาก็ร้องให้น้องชายฟังนะคะน้องชายก็รู้สึกถึงความอบอุ่น ที่เกิดขึ้นมานะคะ พอต่อมาเนี่ยพอเป็นเหตุการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เอ่อ มันก็มีการที่น้องชายต้องดูแลพี่ชายหลายอย่างจนเขาเหน็ดเหนื่อยเขาก็อยากรู้มากเลยว่าทำไมเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วกว่าที่คือพี่ชายเนี่ยก็จะต้องเป็นมีแต่ใช้เงินใช่ไหมแล้วก็น้องชายเนี่ยแทนที่ทำงานได้ก็ทำงานได้น้อยลงเพื่อที่ต้องเอาเวลามาดูแลพี่ชายเนาะ อ่าเพราะว่าก็จะมีการอ่า <chuckles> เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะที่ดูแลเกี่ยวกับทรัพย์สินเนี่ยเขาจะมาประเมินนะคะว่าเออเธอดูแลพี่ชายเธอได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเธอแบบแบบแค่หวังสมบัติหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นน้องชายก็ต้องทำทำให้ดีที่สุดนะคะเพื่อที่ได้ผ่านการประเมินแล้วจะได้เจ็ดส่วนนั้นมาตอนนี้พอ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าพี่ชายเนี่ยมีอะไรหลายอย่างเนาะที่อยู่ในใจนะคะเขาก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นเนาะเกิดอะไรขึ้นในคืนนึงนี่ที่มีฝนตกหนักนะคะ แล้วก็ <chuckles> พี่ชายเขาเนี่ยก็จะแบบว่า เหมือนกับเหมือนสติแตกอะนะคะเหมือนมีอาการแบบแบบคลุ้มคลั่งนะคะสติแตก น้องชายก็ตกใจว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เอ่อในพอต่อมาเนี่ยเมื่อเขาดูแลพี่ชายเมื่อผ่านวันนั้นไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่า อืม อาการนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะเขาก็ได้พาพี่ชายเนี่ยกลับไปที่บ้านเดิมนะ อ่าสืบเสาะจนรู้ว่าเออเขาเป็นคนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยแล้วก็กลับไปที่บ้านเดิมแล้วก็ได้เจอคนที่อ่า ที่บ้านใกล้เคียงกันก็จะมีอยู่คุณลุงอยู่คนหนึ่งอะนะคะเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะเขาก็เล่าให้ฟังนะว่า ในคืนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะพ่อเนี่ยได้เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุในท่ามกลางสายฝนนะคะ อืมซึ่งจริงๆแล้วช่วงนั้นเนี่ยเขาทางบ้านเนี่ยเขาประสบปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจธุรกิจการทำธุรกิจแล้วเกิดเกิดการล้มของธุรกิจขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็พ่อเนี่ยก็คือก็ แม่เนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลือพ่อที่ต้องดูแลลูกแล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบว่า เขาก็เหมือนไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปนะคะเขาก็ พยายามที่จะ อ่า ทำการแบบ อัตวิบากกรรมตัวเองอะนะคะ สุดท้ายเนี่ยในคืนนั้นเนี่ยก็ ก็ได้เวลาเนาะ เขาก็ได้ใช้โอกาสตรงนี้เนี่ย เหมือนตัดสินใจอะไรไม่ได้แล้ว วิ่งออกไปกลางถนนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น แล้วเขาก็เสียชีวิต อันเนี้ยเป็น เป็นเหตุผลหลักๆของการเสียชีวิตของพ่อเนาะ ซึ่งเด็กชายทั้งสองเนี่ยไม่รู้ ยิ่งคนเล็กยิ่งไม่รู้เลย แต่คนโตเนี่ย เขาไม่ได้รู้เหตุผลเบื้องหลังเนาะ เขาได้แต่รู้เบื้องหน้าว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พ่อเนี่ยเหมือนกับต้องวิ่งฝ่าสายฝนเพื่อจะมาช่วยเขากับน้อง แล้วพ่อก็เลยถูกรถชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยจำไปในสิ่งที่ไม่ดี อันเนี้ย เอ่อ เมื่อคุณลุงอ่ะพอเล่าแล้วนะคะ น้องชายก็เข้าใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ป้าสุก็อยากจะชี้ให้เห็นประเด็นตรงนี้นะคะว่า อ่า บางอย่างอะที่เราคิดน่ะ บางสิ่งที่เราเห็นเนี่ย แล้วเราคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้เนาะ เอ่อ การเข้าใจผิดของพี่ชายเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยแบบ ดิ่งลงไปเลยนะคะ แต่โชคดีเป็นของน้องชาย เพราะว่าอดีตนั้นไม่ได้อยู่ที่น้องชาย เขาก็เลยเป็น เป็นชีวิตที่แบบปกติเหมือนคนอื่น เพราะเขาไม่ได้ ถูกป้ายด้วยรอยด่างตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรา เมื่อคุณลุงคนนั้นเล่าเนี่ย มันเหมือนกับการเปลี่ยนนะคะ เป็นการเปลี่ยนอดีตนะคะ ที่เคยจดจำมา จำแบบจำไปผิดๆเนี่ย เพราะว่าความเข้าใจตรงนั้นเป็นแบบนั้น เขาเลยเข้าใจผิดๆไปแบบนั้น ชีวิตก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ เอ่อ ป้าสุก็เลยคิดว่าในกรณีแบบนี้เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าอดีตของเราเนี่ย เราไม่สามารถจำได้หรอกนะคะว่า อดีตครั้งนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแบบเป๊ะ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 ทุกอย่างเนี่ย เรา เราไม่รู้ เราไม่รู้นะคะ ว่ามันเป๊ะแบบนั้นจริงไหม บางอย่างมันอาจจะบางเหตุการณ์มันอาจจะลางเลือนนิดๆหน่อยๆ แล้วเราก็ต้องต่อเติมเข้ามาใช่ไหมคะ ตอนนี้ในลักษณะของการต่อเติมเนี่ยมันอาจจะเป็นเราเติมเองด้วยสิ่งที่ดีลงไปแทนที่ตรงนั้นน่ะ อ่า อาการดิ่งเนี่ย แทนที่มันจะเยอะถึงระดับสิบ มันอาจจะเหลือมาแค่ระดับแปด ระดับเจ็ดนะคะ แต่ถ้ามีผู้ช่วยเหมือนคุณลุงคนนั้นน่ะเป็นคนผู้ช่วยที่มาเปลี่ยนอดีตนะคะ ให้จำใหม่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะ เนี่ยมันอาจจะ อ่า อดีตนั้นอาจจะมีความ ความแย่ในระดับแค่สองก็ได้ไม่ถึงสิบนะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนอดีตค่ะ ซึ่งเราอาจจะทำเองได้ หรือทำเองไม่ได้ ถ้าเราทำเองได้อะ หลายคนเนี่ย พอป้าสุคุยกับเพื่อนแล้วเนี่ย เพื่อนก็บอกว่า อ้าว งั้นเธอก็โกหกตัวเองละสิ นะ จริงๆแล้วการโกหกเนี่ย ถามว่ามีประโยชน์ไหม หลายสั่ง หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ทำให้เกิดประโยชน์นะคะ แต่ว่าเราต้องใช้ไปในทางที่ถูก แล้วก็อยู่ในวิจารณญาณ แล้วก็อยู่บนเจตนาที่ดีเนาะ ก็จะเกิดสิ่งที่ดีตามมานะคะ ไม่มีใครนะคะ ป้าสุเชื่อว่าในโลกนี้ทุกคนเคยโกหก นะ อาจจะพูดออกมาตรงๆเป็นการโกหกหรือว่าการที่บอกข้อมูลไม่ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นการโกหกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นการปล่อยให้เข้าใจไปปล่อยให้บิดเบือนเกิดการบิดเบือนก็เป็นถือว่าเป็นการโกหกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ถ้าเราคิดจะโกหกอ่ะเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะในส่วนที่ดีนะคะซึ่งภาษาอังกฤษที่เขาชอบพูดว่าเป็น white lie white lie lie ที่แปลว่าโกหกอะ white สีขาวนะคะโกหกสีขาวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่แหละค่ะคือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมป้าสุถึงบอกว่า เราสามารถเปลี่ยนอดีตได้นะ เพื่อที่จะสร้างอนาคตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งในข้อคิดถึงตรงนี้เนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยอย่าเชื่อหู ที่ตัวเองได้ยินเพียงอย่างเดียวอย่าเชื่อตาที่ตัวเองเห็นเพียงแค่นั้น ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ เราอาจจะต้องใช้อย่างอื่นผสมนะในการตัดสินใจว่าการสื่อสารครั้งนั้นเนี่ยถูกต้องจริงแค่ไหนมีเบื้องลึกเบื้องหลัง แค่ไหนมันใช่ไหม ในสิ่งที่เขาพูดนะไม่ว่าจะเป็นอากัปกิริยาท่าทางน้ำเสียงหรือว่า หลายอย่างที่ประกอบอะนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อันเนี้ยก็ จริงๆแล้วป้าสุก็เจอมาเองเดี๋ยวป้าสุเล่าข้างหลังแล้วกันนะอันเนี้ยเพราะว่าประเด็นนี้ใหญ่มากป้าสุเดินโดนมาแบบ หนักหน่วงนะหนักหน่วงเขาเรียกหนักหน่วงพวงองุ่นนะ <laughs> องุ่นองุ่นแบบมีเมล็ดนะคะเพราะว่าพวงจะใหญ่หน่อยนะคะอืม นี่ป้าสุก็ก็ก็เลยขอย้ำนะคะว่า อดีตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงอดีตให้เราจำใหม่ไปในทิศทางในทางที่ดีนะคะเป็นสาระที่ดีเนี่ยอนาคตเราก็ต้องดีแน่นอนนะคะหาส่วนประกอบตรงนั้นให้เจอนะคะแล้วไม่จำเป็นต้องลืมค่ะเพราะทุกครั้งที่เราจะลืมเราก็จะต้องนึกหนึ่งครั้ง เมื่อเราจะลืมสองครั้งเราก็นึกสองครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีการลืมนะเพราะฉะนั้นอันไหนลืมได้ก็ลืมอันไหนดีก็เก็บไว้อันไหนไม่ดีก็ลืมได้ลืมลืมไม่ได้เปลี่ยนค่ะ พยายามเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนจากตัวเราหรือเปลี่ยนจากผู้ช่วยของเราหรือคนหรือสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็ตามนี่สามารถเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะหรือว่า ถ้าในสมัยนี้อาจจะเป็นการเรียกว่าปรับทัศนคตินะคะหรือว่าเปลี่ยนมุมมองนะเปลี่ยนมุมมองใหม่จากมุมมองลบให้เป็นมุมมองบวกแบบนี้ค่ะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราคิดว่ามันเป็นมันเป็นเวรกรรมเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นแค่บทเรียนนะบทเรียนที่สอนให้เราโตขึ้นในอีกขั้นหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะโอเคนะคะนี่ป้าสุก็เล่ามาตรงนี้ก็ก็ยาวพอสมควรนะคะสิบห้านาทีกว่าแล้วก็เลยได้เรื่องเดียวนะคะอ่าเรื่องนี้ก็ก็ถือว่าถ้าเรื่องเดียวก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะป้าสุก็ขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนก็ฟังกันจนจบเลยนะคะป้าสุก็ภูมิใจนะคะที่แบบว่าตั้งอกตั้งใจฟังกันไม่มีง่วงใช่ไหมคะป้าสุวันนี้ไม่ค่อยได้ใช้มือสักเท่าไหร่นะคะก็คงไม่ง่วงเนาะป้าสุก็ ขอบคุณที่ในการรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะป้าสุก็อยู่ช่องนี้นะคะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดหัวใจอะไรอะไรให้ป้าสุได้ก็ป้าสุก็น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีหรือไม่ดีบอกมาได้ค่ะป้าสุรับได้ทั้งดีและไม่ดีนะคะ เพื่อ เป็นการให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็เป็นการเป็นการมองต่างมุมนะคะ ว่าป้าสุคิดว่าทำอย่างนี้ดีแล้วเนี่ยอาจจะไม่ดีในสายตาของบางคนก็ได้ป้าสุน้อมรับค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ